ที่จริงเราบ่ต้องมานอนหรอกเรามาเช้าเลย
มาเช้าเลยก็ได้
มา มาจะตีห้าเลยตัว
เออเออเออ
ใกล้ๆนึงเนาะ
จักชั่วโมงเอาจากนี้มานี่ตอนเราออกจากบ้านจักโมงเอา
อืมเราออกมาสายได้ละมื้อเช้าเนี่ย
กะว่าสามชั่วโมงฮอดบ่
โอ้ยมันก็ฮอดนั่นแหล้วเนาะเพราะ
บ่ถึง
ติ
ว่าคันคันพี่หมานขับแต่ว่าคันเฮาขับบ่ถึงแล้วมื้อเช้าเฮาขับช้าเนาะเฮาบ่ได้มืออาชีพ
เอามื้อนี้ได้แม่ครัวกุ๊กพิเศษสั่งตรงมาจากตะวันออกเฉียงเหนือ
จ้ะหากินแดนไกล
เออเบิ่งหน้าตานี่โอ้ยกินแต่ตำบักหุ่งแซ่บเบิ่งแต่ท่านั่งเพิ่นนั่นต่อไป
สาดกับคนก็อยู่คนละหม้องนี่นี่สาดอยู่หม้องหนึ่งคนอยู่หม้องหนึ่ง
อืม อันนี้สั่งตรงมาพิเศษเด้นี่พี่น้อง เออ พี่น้องแมวนี่เออ
ราคาบ่แพงดอก
ราคาบ่แพงดอกมื้อละลัง
ลังหนึ่ง มื้อละลัง
บ่คันพระอาจารย์บอกว่า เตรียมมาเพื่อทหารนำเนี่ยสิเอามาหลายกว่านี้อยู่
บ่เฮาบ่คิดพ้อบ่ได้ถือว่าซุมตัวสิเอานี่มานำเนาะ
<laughs> บักฮุ่งอยู่หลังบ้านเด้พระอาจารย์เนี่ย
อืม
ดกดก
ทหารเพิ่นก็อยากกินตั่วตำบักหุ่ง
เพิ่นเพิ่นกินแต่ไข่
ไว้มันมา
บ่มี
เจียวเนาะ
แซ่บๆนี่เนาะ
กินแปลกๆโอ้ยเสียสิลงไปได้เด้นี่เนาะสิลงไปซื้อ
โอ้ย
อันดันตัวนี้
เขาสั่งเขาสั่งแบบไม่ต้องใส่ไอ้ขนมจีนเอาขนมจีนใส่ขางไปก็ได้ตา
เธอจะไปกินเขามั้ย
น้ำอยู่ไสน้ำน้ำไม่เห็นเลยลูก
ใส่น้ำอีกบ่เดี๋ยวนี้
ใส่ตัวนอนต้องมันบ่มีน้ำ
ป๊าดบ่แม่นน้ำ
น้ำ
ให้มัน
มะขาม
นิดนึง
น้ำได้พอนัวๆ
เปียก
เร็วๆบ่มีน้ำ
ให้น้ำนัวๆ มันทำว่ามีอันปลาร้าน้ำน่ะ
อืม
มันปกติสิมีน้ำปลาร้าเป็นนัวๆมันบ่
นี่ไง
บ่บ่เอาน้ำนี้มามันสิ
เขาสั่งเป็นโตเด้อ
มันบ่แซ่บ
เขาสั่งใส่โตเลย
อืม
ต้องตวงเดะบ่ตวงบ่ได้เดะ
นะ
อืม
เอาจังซี่ป้าตาพากันเปิดร้านขายต่อเฮาหาที่เหมาะๆแหมลงทุน
เอออีหลีน่ะตา
ใครก็สิเฒ่าแล้วเฮ็ดงานหนักมันบ่ไหวเด้
ยังไปซั่วกินได้อันตกเล็กอยู่บ้านนั่น <laughs> กูเลยว่ากล้าไปกดไลค์สูสุหาเลย
อยู่ไส
เออเนี่ยมันไปมันไปกับบักมิ่งแง่ไหนกูบ่กล้ากดไลค์ตั้งแต่มันซั่วแตะซกเล็กแหมเนี่ยไปสนับสนุนมันตากูอยากซกกูกูกูอยากกดไลค์อยู่
บ่กล้าว่าติ
บ่กล้าเลย
เขาสิว่า เขาสิว่าเป็นหมู่เขาสิว่าเป็นหมู่พระจันทร์นะ
บ่ว่าหยังมันสิหาว่าไปสนับสนุนไปกินมันกินก้อยเด็กแหม
อืมเขาสิว่าเป็นหมู่
โอ้ยบักถั่วนี่บ่พออีหลี
เอาอีกว่าสักมันมีหน่วยหนึ่งมีหน่วยหนึ่ง
เอามาเอามามา เออเอามา
เอาแกนมันนี่ไปเทียมมันแกนมันน่ะเอามาล้วนนั่นน่ะ
เบิดจั่งใดมันจนเบิดล่ะ
นั่นล่ะจะไปเทียมมันน่ะแซ่บตัวนั้นน่ะตามมาซะก่อนนี่เดี๋ยวเอาจานนี้ใส่น้ำตาลนี่
บ่บ่มันอันนี้แล้ว
เป็นหยังได้อยู่นี่ไหม
มันอันนี้รสชาติอันนี้แล้ว
บ่มันมันบ่จืดเด้เอาตามใส่กันได้ไหม นี่แม่ตำใส่กันนี่ไหม
มาเอามีดไหม
เบิ่งโอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเออ
มามีดตามมีดมา
บุญปังนี่ก็มีไผมาปั่นมาแจกด้วยนี่เด้อเออแซ่บคักนะเอาเนี่ยเอา เอา
เอาซิม
เสียมเบิ่งให้นี่ แม่ครัวเฮานี่ เออแม่ครัวรุ่นสพคสองแปดอืมแซ่บบ่ เป็นไง
อยากจะลืมโลกเลย
เออ เออ ปกติว่าไปตำให้ผู้ใดเด้อนี่ตำให้ตะมูกินมาซั่นว่า
บ่บ่ตามบ่หยังให้ผู้ใด
เออบ่ตำเลยนี่มานี่งานพิเศษเด้อนี่ตำให้ทหารนี่
โอ้ยคันว่าเป็นรั้วของชาติมาเฮ็ดให้กินเด้อนี่
มันเป็นรั้วของชาติไว้ให้กินเด้อนี่ว่าซั่นว่าเออ
อืมรั้วของชาติซื่อๆจะเฮ็ดให้กิน
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไอ้มาครับเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
น่
กำลัง
เพิ่งไป
น่น่
สั่งแป๊บนึงลูก
อย่าเพิ่งไป
มาแล้วอาจารย์มาแล้วเนี่ยวันนี้พิเศษเลยนั่นเนี่ย
นี่นี่กำลังอยู่นี่มามาอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เฮ็ดให้รั้วของชาติกิน
เอาขนมกินใส่จานให้เพื่อนน้ำเนี่ย
เอาสัวตำเอาสัวโคกนี่ไหมเตี่ยตานี่
มันอันนี้แล้วโอ๊ย
เออนั่งคักๆมันหน่อยโอ้ยมึงจะไปนั่งยองๆท่านเออ
กูได้สาดทุกคน สาดทุกคนอยู่คนละหม่อง
นั่งไปรวดกางเกงนะมาทำงานเนี่ยเนี่ยโอ้ย
โอ้ยมันประกวดนางสาวไทย
เออแต่งโตเนี่ย นี่แหละชีวิตการทำงานเบิ่งเอาโลดเห็นบ่ได้ใส่